สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมานำเสนอผลลัพธ์จากการที่เราไปสำรวจสัญญาณ Wi-Fi ภายในตึกของมหาวิทยาลัยกรุงเทพมานะครับ ซึ่งตึกที่เราได้รับการไปสำรวจก็คือตึก A3 นะครับ หรือก็คือตึกเพชรนั่นเอง ผมนายเจนิพัฒน์พิพัฒน์วัฒนโชติรหัสนักศึกษา 1650902149 ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว PHIMNIPHA TAPKEERE รหัสนักศึกษา 1650902172 ค่ะ และ
นางสาววัฒนพร จิตดี รหัสนักศึกษา 1650903303 ค่ะ
ระยะเวลาในการสำรวจนะครับ เราสำรวจในวันอังคารที่ 22 นะครับ เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ เวลาประมาณช่วง 4:15 นาทีถึงประมาณ 6:10 นาทีนะครับ เป็นช่วงเย็นนะครับ หลังเลิกเรียนเสร็จ ซึ่ง location อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ ก็คือเราได้สำรวจตึก B เอ้ยตึก A3 นะครับ ชั้นมีทั้งหมด 6 ชั้นก็คือชั้น B นะครับ จะเป็นลานจอดรถ ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 แล้วก็ชั้น 5 ครับ ต่อไปจะเป็นผลประกอบการสำรวจที่เราได้สำรวจมาในแต่ละชั้นนะครับ
เรามาดูกันที่ชั้น B นะคะ เป็นชั้นล่างสุดค่ะ ชั้น B เนี่ยจะถูกสร้างให้เป็นลานจอดรถนะคะ เลยไม่มีการติดกล่องสัญญาณ Wi-Fi เลยนะคะ เพราะว่าด้วยโครงสร้างของอาคารเนี้ย ชั้น B อ่ะจะเป็นชั้นที่เพดานต่ำมากเลยนะคะ เลยทำให้เป็นลานจอดรถค่ะ และด้วยปกติการใช้ชีวิตประจำวันของเราก็ไม่มีใครมาใช้ชีวิตอยู่ในลานจอดรถเลย ไม่จำเป็นที่จะติดกล่องสัญญาณ Wi-Fi นะคะ เพราะว่าติดไปก็อาจจะไม่คุ้ม มันอาจจะไม่เสถียรนะคะ และยังมีปัญหานิดนึงค่ะ ตรงที่มีห้องที่เข้าได้เฉพาะเจ้าหน้าที่นะคะ เลยไม่เหมาะที่จะเดินเข้าไปสำรวจ Wi-Fi ค่ะ เลยไม่แน่ใจว่าในห้องนั้นน่ะจะมีการติดกล่องสัญญาณ Wi-Fi หรือเปล่านะคะ หลังจากที่เราลงไปชั้นใต้ดินแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าชั้นที่1เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะมีสัญญาณ Wi-Fi ไหม จะเสถียรไหม มาดูกันเลยนะคะ เราจะมาดูกันที่ตัว BU Mobile นะคะ ในแผนที่เนี้ยเลข1จะแทนด้วยโรงอาหารนะคะ เลข2และเลข3จะเป็นห้องทะเบียนสำหรับนักศึกษานะคะ และหมายเลข4ก็คือ Lounge Learning นะคะ คือห้องศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองนะคะ เราจะมาดูกันที่หมายเลข1นะคะ โรงอาหารเนี่ย เราจะเห็นว่าตรงโรงอาหารจะเป็นสีเหลืองนะคะ สัญญาณอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ก็ไม่แย่มากสักเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของห้องน้ำหลังโรงอาหารนะคะ จะเห็นได้ว่าสีแดงเลย ตรงบริเวณห้องน้ำเนี่ย สัญญาณ Wi-Fi อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ ทางเดินที่จะไปห้องน้ำนะคะ ข้างๆโรงอาหารเนี่ย จะเห็นได้ว่าเป็นพื้นที่สีเขียวก็คือ มีกล่องสัญญาณ Wi-Fi เนี่ย1กล่องนะคะ ก็คือจะดีหน่อยนะคะ เราออกมาดูกันที่หน้าโรงอาหารนะคะ ตรงนั้นน่ะจะเป็นพื้นที่ทางเดินโล่งเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นสีเขียวเข้มเลยนะคะ ก็คือสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ต่อมาหมายเลข2นะคะ หมายเลข2เนี่ยจะเป็นพื้นที่สีเขียวเข้มและสีเขียวอ่อนก็คือจะดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ ส่วนหมายเลข3เนี่ย บางพื้นที่จะเป็นสีเหลืองและสีส้มนะคะ แปลว่าในบริเวณนั้นนะถ้าเข้าไปลึกสัญญาณ Wi-Fi อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ต่อมาในส่วนของหมายเลข4นะคะ จะเห็นได้ว่าหมายเลข4เนี่ยจะเป็นสีส้ม และส้มเข้มขึ้นมานิดนึง แต่ยังไม่ถึงกับแดงเท่าห้องน้ำหลังโรงอาหารนะคะ ตัวของสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยอาจจะเข้ามา ถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะคะ เรามาดูกันที่ BU AirNet เลยนะคะ จะเห็นได้ว่า ตรงหมายเลข4เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือจะเป็นสีแดงขึ้นมาเลยนะคะ สัญญาณ Wi-Fi เนี่ยอาจจะเข้าไป ได้ไม่ทั่วถึงนะคะ คือสัญญาณแบบไม่เสถียรเลยนะคะ ไม่ค่อยดี ในส่วนของ ทางเดินตรงกลางก็ เหมือนเดิมนะคะ สัญญาณโอเค และตรงโรงอาหารนะคะ จะเห็นได้ว่ามีสีส้มเข้ามาแล้ว สัญญาณเริ่มจะไม่ดีแล้วนะคะ ถ้าเปรียบเทียบ BU Mobile กับ AirNet นะคะ ตัว BU Mobile จะเสถียรมากกว่า BU AirNet ค่ะ ในส่วนของปัญหาที่สำรวจของชั้นที่1นะคะ จะพบว่าบริเวณศูนย์อาหารเนี่ย จะมีโต๊ะแล้วก็มีคนเยอะนะคะ จึงแบบว่าไม่ค่อยสะดวกที่เราจะไปเดินสำรวจ Wi-Fi สักเท่าไหร่นะคะ และในห้องทะเบียนนะคะ เราเข้าไปสำรวจไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเฉพาะเจ้าหน้าที่แล้วก็นักศึกษาที่มีธุระจริงๆนะคะ ต่อมา ในห้องของ Loud Learning นะคะ จะมีอยู่ห้องข้างในนะคะ ที่เขาจะให้เข้าเฉพาะ สถาบันภาษาเท่านั้นนะคะ จึงไม่สามารถที่จะไปเดินสำรวจ Wi-Fi ได้ค่ะ
ชั้น2นะครับ จากการสำรวจเนี่ยเราพบว่า ชั้น2เนี่ยมีสัญญาณ Wi-Fi ที่ค่อนข้างที่จะดีเลยครับ แต่ มีปัญหาก็คือ เราไม่สามารถหาสัญญาณ Wi-Fi ของ BU AirNet ได้ครับ หรือเราอาจจะหาเจอแต่มันหายากมากๆเลยครับ เนื่องจาก กล่องสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยอยู่ซ้อนกันอยู่ติดกันมากเกินไปครับ จึงทำให้เราเจอแค่ BU Mobile ครับ ซึ่งและ BU Mobile ที่เราเจอเนี่ยก็เป็น BU Mobile ที่ไม่มี 2.4G หรือ 5G นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นปัญหา มากๆเลยครับ แต่ถ้าดูจากรูปนะครับ เราจะเห็นว่า สัญญาณ Wi-Fi เนี่ยเป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็สีเขียวอ่อน แสดงว่าสัญญาณ Wi-Fi ของชั้นเนี้ยดีมาก ขนาดเป็นแค่ BU Mobile เฉยๆนะครับ ปัญหาก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับว่า คือเราไม่สามารถหา BU AirNet ได้ แล้วก็ คือมันจะมีบางห้องอะครับที่แบบว่ามีเจ้าหน้าที่เป็นห้องเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เราไม่สามารถเข้าไปได้อย่างนี้ แล้วก็หลังจากที่เราไปสำรวจมานะครับ ในแต่ละชั้นเนี่ยจะพบว่า จะมีห้องที่ อาจารย์และนักศึกษาเนี่ยทำการสอบ หรือเรียนกันอยู่ จึงทำให้เราไม่สามารถเข้าไปในห้องนั้นได้นะครับ แล้วก็ปัญหาหลักที่ผมพูดไปอีกตอนต้นนะครับ คือเราเตอร์เนี่ยมันซ้อนทับกัน จนทำให้ไม่สามารถหาสัญญาณ Wi-Fi เจอเลยครับ
ชั้น 3 นะคะ ไม่พบ BU AirNet ค่ะ แล้วก็ไม่พบ BU Mobile ด้วยค่ะ ซึ่งฝั่งขวานะคะจะเป็นบริเวณห้องสัมมนาค่ะ ซึ่งเราไม่สามารถเข้าไปสำรวจได้ค่ะ ส่วนฝั่งซ้ายนะคะจะเป็นบริเวณห้องเรียนค่ะ ส่วนใหญ่ที่ พบนะคะจะเป็น True Wi-Fi ค่ะ AIS Smart Login ค่ะ แล้วก็ AIS Super Wi-Fi ค่ะ ปัญหาจากการสำรวจในชั้นนี้นะคะ มีห้องสัมมนาถูกปิดใช้งานค่ะ เข้าได้เฉพาะเจ้าหน้าที่ ห้องตรวจข้อสอบค่ะ เข้าได้เฉพาะเจ้าหน้าที่เหมือนกัน แล้วก็มีบางห้องถูกใช้งานในการเรียนการสอนค่ะ ทำให้ไม่สามารถเข้าไปสำรวจได้ค่ะ มีห้องข้างบันไดหนีไฟค่ะ มีการล็อกประตูไว้ไม่สามารถเข้าไปสำรวจได้ค่ะ แล้วก็มีภาพของเราเตอร์จากการสำรวจค่ะ มีการซ้อนทับกันค่ะ ชั้น 4 นะคะ ทั้งชั้น 4 จะเป็นห้องเรียนทั้งหมดเลยค่ะ สังเกตได้ว่าเราเตอร์แต่ละตัวจะอยู่ตามบริเวณห้องเรียนต่างๆค่ะ ซึ่งในรูปภาพที่เห็นนี้นะคะ จะพบ BU AirNet 5G ค่ะ สัญญาณ Wi-Fi ดูตามสีนะคะ สังเกตได้ว่าจากข้างในไปข้างนอกจะมีสีเขียวเข้ม สีเขียวอ่อน สีเหลือง แล้วก็สีส้มตามลำดับค่ะ ซึ่งสีเขียวเข้มจะเป็นสีที่สัญญาณ Wi-Fi ดีที่สุดค่ะ จากนั้นจะเริ่มอ่อนลงเรื่อยๆ ไปถึงสีส้มค่ะ นอกจากจะพบ BU AirNet 5G แล้วนะคะ ยังพบ BU Mobile 5G ด้วยค่ะ จากในรูปนะคะจะพบสีของสัญญาณ Wi-Fi หลายสีเลยค่ะ พื้นที่ที่มีสัญญาณ Wi-Fi แรงแล้วก็ดีที่สุดนะคะ จะเป็นพื้นที่สีเขียวเข้มกับสีเขียวอ่อนค่ะ พื้นที่ที่เป็นสีเหลืองจะมีสัญญาณ Wi-Fi อ่อนลงค่ะ ส่วนพื้นที่ที่เป็นสีส้ม สีแดงอ่อนแล้วก็สีแดงเข้มนะคะ จะเป็นพื้นที่ที่ BU Mobile 5G ไปไม่ถึงค่ะ ปัญหาจากการสำรวจในชั้นนี้นะคะ มีห้องหนึ่งในชั้นนี้ที่ไม่สามารถเข้าไปสำรวจได้ค่ะ เพราะประตูล็อกอยู่ แล้วก็มีบางห้องถูกใช้งานในการเรียนการสอนอยู่ค่ะ ไม่สามารถเข้าไปสำรวจได้ มีห้องเจ้าหน้าที่ที่เข้าได้เฉพาะเจ้าหน้าที่ค่ะ
มาที่ชั้นสุดท้ายนะครับ ก็คือชั้น 5 ชั้น 5 เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นชั้นเดียวเลยก็ได้ครับ ที่เราหาสัญญาณ BU Mobile 5G แล้วก็ BU AirNet 5G เจอแล้วชั้น 5 ก็เนี่ยเป็นชั้นที่มีห้องน้อยที่สุดเลยครับ เพราะว่าชั้น 5 ของตึก A3 เนี่ยคือชั้นของ Diamond Hall นะครับ ซึ่งพอเราเดินสำรวจแล้ว เราไม่สามารถเข้าห้อง Diamond Hall ได้เพราะว่า Diamond Hall เนี่ยถ้าเราจะเข้าไปใช่ไหมครับ เราต้องทำการขออนุญาต ซึ่งมันก็ยุ่งยากมากครับ ก็เลยไม่ได้เข้าไปครับ ผมเลยเดินสำรวจไปทางข้างๆของ Diamond Hall แทน ซึ่งข้างๆเนี่ยก็มีประตูกั้นอยู่เราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ จึงผมจึงถ่ายรูปมาไว้นะครับ จากการที่เราได้ไปสำรวจนะครับ เดินสำรวจพบว่าสัญญาณของชั้น 5 เนี่ยเรียกได้ว่ามีความหลากหลายมากนะครับ ตรงบริเวณห้องน้ำทั้งห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิงนะครับ สัญญาณไฟเนี่ยจะไม่ค่อยดีนะครับ แต่ในส่วนของ Diamond Hall เนี่ยก็เรียกได้ว่าแบ่งเป็น 4 ส่วนเลยก็ได้ครับ มีทั้งดีมากดีหรือก็ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่เพราะว่ามันไม่ได้เป็นสีแดงครับ ส่วนปัญหาที่พบเหรอครับ ก็เข้า Diamond Hall ไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่สามารถเข้าไปเช็คภายในได้ เพราะว่า Diamond Hall เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ เลยค่อนข้างที่จะเสียดาย เพราะว่าไม่ได้เข้าไปเช็คข้างในครับ แต่ส่วนอื่นของชั้นนี้ก็ ไม่มีอะไรที่ เป็นปัญหาได้ครับ เพราะว่าชั้นนี้น่าจะเป็นชั้นที่ราบรื่นที่สุดเลย ตั้งแต่ที่เราทำมานะครับ ข้อเสนอแนะนะครับ อย่างแรกเลยสัญญาณ Wi-Fi นะครับ จากปัญหาเนี่ยเราจะพบว่า ในแต่ละชั้นสัญญาณ Wi-Fi บางจุดก็ เป็นสีแดง บางจุดก็เป็นสีเขียวนะครับ ก็คือ สัญญาณ Wi-Fi มันไม่สม่ำเสมอไปทั่วชั้นนะครับ ถ้าเราอยากให้สัญญาณ Wi-Fi เนี่ยสม่ำเสมอไปทั่วชั้น เราก็ปรับตำแหน่งนะครับ คือจริงๆข้อนี้มันก็จะคล้องจองกับข้อเราเตอร์ด้วยนะครับ ถ้าเราปรับจุดวางเราเตอร์เนี่ยให้กระจายตัวยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ใช่กระจุกกระจุกอยู่ที่เดียว ผมว่ามันน่าจะทำให้สัญญาณ Wi-Fi เนี่ยดียิ่งขึ้น เพราะว่าจากการสำรวจเนี่ยตรงบริเวณห้องน้ำจะไม่ค่อยมีเราเตอร์หรือไม่มีเลยครับส่วนข้อเราเตอร์นะครับ นอกจากที่ให้ปรับตำแหน่งนะครับ คือตอนสำรวจนะครับ ตอนใช้โปรแกรมเนี่ย คือเราเตอร์มันอยู่ ซ้อนทับกันนะครับ ตอนเราเดินสำรวจคือมันทำให้เราแบบว่า คือถ้าเป็นคนเล่นปกติเนี่ยอาจจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ผมหรือพวกเราเนี่ยสำรวจ Wi-Fi กันใช่ไหมครับ แล้วมันทำให้เกิดปัญหา กับการจิ้มตัวเราเตอร์นะครับ ผมว่าเราควรจะขยับ ไม่ให้มันอยู่ชิดกันมากเกินไปครับ เพราะว่าเราเตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะชิดกันซ้อนทับกัน มากเลยครับ แล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือครับเราเตอร์เนี่ยที่ผมสำรวจไปผมเจอแค่แบบ AIS Super Wi-Fi แล้วก็ True อย่างเงี้ยครับ มีอยู่แค่ 2 อันเนี้ยครับ ผมไม่รู้ว่ามัน คือเราเตอร์ของ BU AirNet หรือ BU Mobile ไหม เวลาผมเดินไปเนี่ยครับ ผมจะเห็นแค่ 2 เราเตอร์นี้ ซึ่ง 2 เราเตอร์เนี้ยทำให้ผมไม่สามารถเห็น BU Mobile กับ BU AirNet ได้ครับ ดังนั้นผมควรจะแบบทำเราเตอร์ที่มัน แยกชัดเจนว่า อันนี้เป็นของมหาลัยนะ ส่วนอันนี้เป็นของ ที่อื่นนะครับแอปพลิเคชันก็จริงๆทุกข้อมันเชื่อมกันหมดเลยครับ แอปพลิเคชันเนี่ย ใช้งานง่ายมากครับ แต่มันติดปัญหาอย่างเดียวคือ มันจะมี interface อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ขึ้นเป็นเราเตอร์เยอะๆเยอะๆไปหมดเลยครับ แต่พอผมคลิกเข้าไปเนี่ย มันไม่สามารถคลิกได้ มันเลยทำให้แบบว่ามีทำไม จริงๆมันก็มีไว้ดูอะไรนั่นแหละครับ แต่ผมอยากให้มันแบบว่าสามารถจิ้มได้เลยว่าเราอะอยากเลือก Wi-Fi จุดนี้นะ แล้วจิ้มไปปุ๊บใช่ไหมครับ มันก็จะเป็น Wi-Fi นั้นมาเลย ไม่ใช่ว่าเราต้องไปจิ้มภายในแผนรูป เอ้ย รูปที่เราวางไว้นะครับ ซึ่งถ้าเราจิ้มในนั้นมันคืออย่างที่ผมบอกไปหลายหลายๆชั้นนะครับ ว่ามันจิ้มยากมากในการจะหารูปสัญญาณ Wi-Fi นะครับ จุดนี้มันเลยแบบว่าทำให้เราค้นหา Wi-Fi ที่เราต้องการค้นหาเนี่ยยากมากนะครับ ห้องนะครับ จุดวิธีแก้ปัญหาห้องเรียนที่แบบว่ามีคนใช้อยู่เนี่ยแก้ง่ายมากเลยครับ ซึ่งมันก็ยากสำหรับพวกเราเหมือนกันก็คือ เราแค่ ไปสำรวจในวันที่ไม่มีคนใช้งานห้องนั้นครับ แต่ด้วยความที่พวกเราก็งานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วเราก็ไม่สามารถไปบ่อยได้ขนาดนั้น งั้นก็ขอจบการนำเสนอผลลัพธ์ของการสำรวจ Wi-Fi ของตึก A3 เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ